ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นบางอันก่อนนะครับ ว่าผมใส่ปริมาณแค่ไหน ขั้นแรกคือผมจะใส่หัวเชื้อเข้าไปใน จลอนก่อนนะครับ กะปริมาณ แค่ พอปริมาณนะครับ อันนี้คือจะเป็นหัวเชื้อที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากที่ผมใส่หัวเชื้อนะครับ มันจะเป็นเร็วกว่า ที่เรา ใส่ตัวธรรมดาไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อาหารลงไปนะครับ กะปริมาณช้อนที่เราใส่ไปนะครับ นะครับ อัตราส่วนที่ผมจะใส่ก็คือผมจะใส่หกช้อนต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งแกลลอนนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ปริมาณในการใส่นี่ไม่ต้องกะเกณฑ์มากนะครับ ผมใส่ตามใจเราได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเหมือนกับเป็นอาหารให้ทำให้จุลินทรีย์เพื่อให้มันเกิดเชื้อแดงได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่จุลินทรีย์ไปที่ขวดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารวมผลให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมผสมเข้าไปเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วพอเราผสมเสร็จเข้าหมดแล้วเราก็เขย่า ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาดูผลใน อี พี สอง นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามกดไลค์เกษตรพอเพียงมือใหม่หน่อยนะครับ